เอาทีนี้เดี๋ยวพาพี่บาอูไปนี่ว่าต้องบอกว่าของดีของสุราษฎร์เรานะคะมาสุราษฎร์ต้องกินหอยนางรมนะสโลแกนเราก็คือข้าวนวลอ้วนสะอาดพอดีคำนะคะเป็นสินค้า
อืม ครับ
จี ไอ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีการข่าวไปติดตามได้ในช่วงของเตะตาต้องไปค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เตะตาต้องไปจะพาคุณผู้ชมไปดูฟาร์มหอยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ ต้นกำเนิดของหอย จี ไอ ของสุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมหอยนางรมสดๆกันค่ะ
มาสุราษฎร์ธานีทั้งทีอยากชวนคุณผู้ชมหาโอกาสล่องเรือไปชมฟาร์มหอยนางรมที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ซึ่งเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงหอยนางรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยวันนี้ทีมงานเตะตาต้องไปได้รับเกียรติจากพี่ราชายนเกิดเจ้าของร้านภูแลมาเป็นไกด์กิตติมศักดิ์แนะนำเส้นทางท่องเที่ยวและประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจของสายน้ำตาปีและวิถีชีวิตชาวประมงพื้นถิ่นให้กับเราค่ะ ที่นี่เรายังสามารถพบเห็นการงมหอยนางรมตัวโตๆจากธรรมชาติซึ่งหาได้ยากมากๆในพื้นที่อื่นสถานที่สำคัญสำคัญทางบ้านเรือนวัดวาอารามริมน้ำป่าชายเลนสองฝั่งให้เรานั่งชมบรรยากาศเพลินๆก็จะถึงฟาร์มเลี้ยงหอยนางรมที่ชาวประมงลงหลักไว้เป็นพื้นที่กว้างไกลสุดสายตาเลยล่ะค่ะ นอกจากล่องเรือยังมีกิจกรรมอื่นเช่นพายซับบอร์ดให้นักท่องเที่ยวได้สนุกไปอีกแบบด้วยนะคะ ดื่มด่ำกับบรรยากาศถ่ายรูปเป็นที่ระลึกจุใจก็ได้เวลากลับไปที่สินมานะฟาร์มสเตย์แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมเพราะหอยนางรมตัวโตๆน่ากินด้วยเอกลักษณ์เฉพาะคือความขาวนวลอ้วนสะอาดรออยู่ค่ะ พี่สมชายสินมาเจ้าของสินมานะฟาร์มสเตย์แนะนำหลายเทคนิคในการกินหอยนางรมให้อร่อยได้รสชาติทั้งการเลือกหอยที่มีขนาดพอดีคำอายุหนึ่งปีครึ่งถึงสองปีใช้เปลือกหอยแทนช้อนโลหะเพื่อไม่ให้กลิ่นเปลี่ยนน้ำจิ้มไม่ต้องเพียงบีบมะนาวใส่เขย่านิดนึงให้น้ำมะนาวทำปฏิกิริยากับหอยนางรมดมกลิ่นเพิ่มอรรถรสก่อนเงยหน้า สี่สิบห้า องศาแล้วเทหอยเข้าปากกินคู่กับกระถินยิ่งเพิ่มรสหวานอร่อยจนตัวเดียวไม่พอจริงๆค่ะ
คือน้ำมะนาวเนี่ยเป็นกรดซิตริก ไปกระตุ้นต่อมอะไมเลสคือต่อมน้ำลายออกมานะครับแล้วก็เปลี่ยนแป้งให้มาเป็นน้ำตาลโดยที่น้องสูดอากาศจากช่องท้อง แต่ถ้าเกิดว่าน้องกินแล้วเคี้ยวๆแล้วกลืนเลยไม่หวานครับเพราะไม่มีออกซิเจน แต่มันจะมีกลิ่นหอมเนี่ยขออนุญาตนะ
ไปทานที่อังกฤษทีนึงเขาก็ใช้มะนาวแบบนี้
ล่าแหลมอ่าอ่าโอเคนะเขย่า อ่าโอเคครับเฉียง อ่า นะครับสไลด์อ่าสี่ห้าองศานะอ่าเคล้าแล้วก็เอาใบกระถินเนี่ยเฉียงใส่ไป อ่า นึกนึกว่าเอ่อผักนี้เป็นผักที่มหัศจรรย์ ใช่ไหม texture ของของหอยที่อยู่ในเขตน้ำอุ่นกับ texture หอยที่อยู่ในเขตน้ำเย็นเนี่ยมันจะมีความต่างของเรานุ่ม ของเราจะนุ่มกว่าของเขาเนี่ย ตัว เขาเรียกว่าตัวผนังเขาเนี่ยจะหนากว่าเพราะว่าเขาอยู่ในความเค็มที่ค่อนข้างสูง
อืมแต่ว่า confirm ว่าที่นี่อร่อยกว่า
อืมอืม
ฟินกับหอยนางรมแล้วมาว้าวกับอาหารกลางวันกันต่อ เป็นอาหารทะเลสดๆ เสิร์ฟเต็มถาดแบบนี้เลยค่ะ ที่น่าสนใจหารับประทานได้เฉพาะที่นี่คือ แกงหอยใบชะครามใส่ลูก สามสิบ ค่ะ คุณผู้ชมคงเคยได้ยินชื่อสมุนไพรราก สามสิบ นะคะ ที่นี่เขานำลูกมาใส่ในแกงหอยค่ะ ให้รสชาติเฟื่อนๆนิดๆ แต่ดีต่อสุขภาพมากๆรับประทานอาหารกันเสร็จแล้วเลือกซื้อของที่ระลึกเป็นภาพวาดบนเปลือกหอยที่น้องเยาวชนในพื้นที่บรรจงวาดกันชิ้นต่อชิ้นกลับไปฝากคนที่บ้านได้นะคะ ที่นี่เป็นหนึ่งในเส้นทางท่องเที่ยวที่ททท.สำนักงานสุราษฎร์ธานีส่งเสริมให้เป็นหนึ่งในจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนเมืองหอยใหญ่ค่ะ
ธานีนะคะ วันนี้เราพามาชวนชิมอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เรียกว่า ขาวนวลอ้วนสะอาดนะคะ หอยนางรมที่มีการเลี้ยงมากที่สุดในประเทศไทยนะคะ นี่คือฟาร์มหอยนางรมกลางทะเลอ่าวไทยนะคะ สามารถที่จะมาชิมได้นะคะในที่อำเภอกาญจนดิษฐ์แล้วก็ที่อื่นๆนะคะ แต่ว่าแหล่งที่ไปที่มาเนี่ยจะมีอยู่ในอำเภอที่ติดทะเลนะคะ อย่างเช่นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ของเรานะคะ มีการเลี้ยงหอยนางรมมากที่สุดนะคะ สังเกตได้จากการเวลาเราขึ้นเครื่องบินเห็นไหมคะ เราจะเห็นอะไร ไม้วางเรียงกันเป็นสามเหลี่ยมนั่นคือการเพาะเลี้ยงหอยนางรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนะคะ เรื่องสินมานะฟาร์มเนี่ยเขาจะพาไปดูการเลี้ยงหอย การ งมหาหอยนางรมนะคะว่าไปดูวิธีที่จะกว่าจะได้หอยนางรมขึ้นมานะคะ ที่เป็นหอยนางรมจากธรรมชาติเนี่ยก็เป็นความ Amazing เหมือนกันนะคะ ที่ว่าดำน้ำไปแล้วไปดูหอย ที่เราเก็บขึ้นมาขายนะคะ นี่คือเป็นวิถีชีวิตชาวประมงของที่นี่ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจทริปชมฟาร์มหอย พร้อมชิมหอยนางรมสดๆตัวโตๆ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สินมานะฟาร์มสเตย์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า